ช่วงนี้มีคนมาปรึกษาเรื่องโรงเรียนอนุบาลให้ลูกกันหลายคนเลยค่ะ ว่าจะส่งลูกเข้าโรงเรียนแนวไหนดี แม่ก็มักจะย้อนถามกลับไปว่า ให้มองข้ามไปที่โรงเรียนประถมก่อน ว่าอยากให้ลูกเรียนที่ไหน ถ้ามีโรงเรียนประถมในใจแล้ว ค่อยหาโรงเรียนอนุบาลที่มีแนวทางการสอนที่จะส่งเสริมให้ลูกไปสอบเข้าโรงเรียนประถมนั้นได้ เช่น มองประถมเป็นโรงเรียนที่มีวิชาการแน่นๆหน่อย อนุบาลก็ควรจะเป็นสายวิชาการด้วยใช่ไหมคะ น้องถึงจะไปสอบเข้าโรงเรียนประถมนั้นได้ แต่ถ้ามองว่าเด็กเล็กเนี่ยอยากให้เล่นเยอะๆในชั้นอนุบาลมากกว่าที่จะมาเรียนเขียนอ่าน เลยอยากให้เรียนสายบูรณาการในชั้นอนุบาลก่อน แต่ประถมจะส่งไปโรงเรียนที่เรียนเยอะๆ เพราะว่าลูกโตแล้วก็น่าจะทำได้ มีผู้ปกครองหลายท่านคิดแบบนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าก็ได้อยู่นะ แต่ว่าตอนที่อยู่อนุบาลเนี่ยก็ต้องใช้พลังพ่อแม่ช่วยดัน ช่วยฝึกลูกในการอ่านเขียน การคำนวณด้วย เพื่อถึงเวลาไปสอบเข้าโรงเรียนประถมนั้นน่ะ เขาจะได้ทำได้ แล้วก็เขาจะได้มีความพร้อมที่จะไปเรียนกับเพื่อนในห้องด้วยนะคะ เขาก็จะไม่รู้สึกทรมานมากจนเกินไปด้วย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพื่อจะบอกว่าอย่ามองสั้นๆแค่อนุบาลค่ะ ให้มองไกลขึ้น อย่างน้อยให้มองถึงประถมเลย แล้ววางแผนเตรียมความพร้อมเป็นขั้นๆไปค่ะ ถ้าเป้าหมายเราชัดเจน เราก็จะส่งเสริมได้ถูกจุดค่ะ